สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้อง หลังจากมาไถมันด้านข้างครับวันนี้เสียมืดก็มารับจ็อบครับพี่น้อง เกียร เกียรพวกไม้ยางครับ ไม้ยาง ที่มันตัดไว้นะครับตัดไปขายแล้วแล้วก็ เกียรเกียรไว้เพื่อ เพื่อเผาไฟครับเผาไฟเพื่อไว้ แปลงนี้ก็ติดกันกับแปลงของเสียมืดนะครับ จะปลูกมันเหมือนกันครับเพราะว่ามันสับปะหลังปีนี้ราคาดีครับ แถวภาค แถวภาคใต้ผมเห็น ลำยางพวกรากยางนี่เขาเขาคีบไปขายหมดนะครับ แต่ว่าแถวเขตผมก็ไม่นิยมนะครับไม่นิยมคีบไปขายนะครับเอาแต่ต้นครับ โอ้ กำลังเหลือๆพี่น้องดูดิ กองนี้ไม่ต้องบอกเลยนะพี่น้อง ว่าใหญ่สักเท่าไหนครับ ดูเลยครับ มา เกียรติของ ตัวเองครับมาปรับ ไถ ยาง มาไถลำมันทิ้งครับแล้วก็มารับจ็อบด้วยพี่น้อง มารับจ็อบเกียรติครับ เกียรติเพื่อไว้จุดไฟทิ้งครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ ปลูกมันแล้วนะครับ ฝนมานี่ครับ ฝนมาก็จะได้ปลูกแล้วนะครับ ดินแถวนี้เป็นดินทรายหมดเลยนะครับ ยางก็เพิ่งตัดไปครับ น้ำยางก็เสียมืดรถไถมาเกียดถูกก็น้ำยางก็ยังไหลอยู่นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ รับกันยังไงครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้ก็คิดเป็นชั่วโมงนะครับพี่น้อง ชั่วโมงก็แถวบ้านผมก็จะขึ้นมาเป็นหกร้อยหมดแล้วครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะพี่น้อง ถ้าเป็นรถเล็กก็ประมาณห้าร้อยเหมือนเดิมครับ โอ้หกสี่ศูนย์นี่ เป็นรถในฝันของ หลายๆท่านนะครับ เป็นรถในฝันของหลายๆท่านเลยครับหกหกสี่ศูนย์ครับ ตัวรถมันใหญ่นะพี่น้อง ตัวรถมันใหญ่ แรงฉุดลากมันก็ถึงครับ ทำทางไฟพี่น้อง เดี๋ยวก็ตอนค่ำก็จะเอาไฟมา มาจุดนะนะ รถคันนี้ก็อยู่กับเสียมืดก็ เช็คสภาพไป เกือบเต็มร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ ไม่เกินสองสามจุดก็จบหมดนะครับ พวกคันหน้าที่เคยรั่วซึมเสียมืดก็เอาไปกลึงแล้วแล้วก็ใส่ลูกยางแน่นหมดแล้วนะครับ คันหน้าใครที่ที่ คันหน้าหน้าที่แตก แตกบ่อยนะพี่น้อง คันหน้าหน้าใครที่แตกบ่อยแล้วก็พี่น้องเปลี่ยนแต่ลูกยางไม่หายก็ผมแนะนำให้ เอาไปกลึงนะครับไปพอกใหม่ครับเหมือนเสียมืดครับ ไปกลึงหรือไปพอกใหม่จบเลยนะครับ คันนี้เอาไปกลึงใหม่กับพอกใหม่ครับข้างละห้าร้อยนะครับ เอาไปพอกใหม่ครับ แล้วแล้วก็มาใส่ลูกยางจบเลยนะพี่น้อง สำหรับคันหน้าใครที่เปลี่ยนแต่ลูกยางแล้วไม่หายครับ ผมแนะนำเหมือนเสียมืดนี่แหละครับ เอาไปกลึงใหม่ครับแล้วก็มาใส่ลูกยางครับ แน่นติ๊กพี่น้อง บ่มีซึมบ่มีแตกครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะพี่น้องไม่ว่ากัน เพราะว่ามันได้เดินถ่ายนะครับ ไม่ใช่เดินถ่ายนะครับวิ่งถ่ายเลยครับ เพราะว่าได้เกียรติรอบ โอ้ที่หลายไร่อยู่นะพี่น้องได้เกียรติรอบครับ โอ้ของแท้ครับพี่น้อง นึกว่าจะกินหมูไม่ใช่หมูแล้วครับ มีแต่ลากยางนะพี่น้อง กับขอนไม้ครับโอ้โห โบ สุดจัดครับ โอ้ ได้ดูหกสี่ศูนย์ จัดหนักแล้วนะพี่น้อง โอ้ขอนไม้เก่านะครับ ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วครับ ตัวนี้ครับ ผมเห็นถามเข้ามาอยู่ครับเกียร์กลางกับเกียร์ข้างแตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังครับตามผมเคยใช้เกียร์กลางครับ เกียร์กลางก็ จะขับยากครับแต่ว่าความทนทานนี่ยกให้เกียร์กลางครับ แต่ว่าเกียร์ข้างพวกเกียร์ตัวใหม่ๆพวกเกียร์สิบสองพวกเกียร์อะไรนี้ จะเข้าง่ายนะครับ เข้าง่าย ขับสบายครับแต่ว่าก็จะมีปัญหาพวกเกียร์ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์กลางนี่ ทนนะพี่น้องส่วนใหญ่ครับ ทนแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับเกียร์กลางครับ โอ้ได้เดินถ่ายนะพี่น้องถ้าภาพไม่สวย ถ้าไม่เป็นปฏิปต่อก็ขออภัยไว้ณล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าก็ได้เดิน ได้เดินถ่ายพี่น้อง